ออกเต็มๆ ท่านอ้นโชว์บัตรประชาชนให้ดูเป็นครั้งแรก หลังหวยออกงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม ต้องบอกว่าล่าสุด ท่านอ้นนั้นก็ได้โพสต์ภาพโชว์บัตรประชาชนให้ดูเป็นครั้งแรก หลังหวยออกงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 66 ชาวเน็ตตกใจคอมเมนต์สนั่น งวดนี้ออกเต็มๆ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ ท่านอ้นได้โชว์ลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 66 หลังท่านอ้นซื้อหวยครั้งแรกในชีวิต ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น โดยเช้าวันนี้ ท่านอ้นได้โพสต์ข้อความว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้โชคดี มาลุ้นด้วยกัน ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์มากมายว่า อยากตามเลขค่ะ 30 ล้านอยู่ในมือท่านแล้วค่ะ ท่านอ้นเปิดเลขด้วยนะคะ อยากตามเลขค่ะ และล่าสุดท่านอ้นนั้นก็ได้โพสต์ภาพโชว์บัตรประชาชน หลังหวยออกงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 66 ชาวเน็ตตกใจ งวดนี้ออกเต็มๆ โดยท่านอ้นได้โพสต์ภาพบัตรประชาชนให้เห็นเป็นบุญตา พร้อมระบุข้อความสั้นๆว่า วันนี้หวยออก 85 ใช่ไหม ซึ่งเลขท้ายบัตรประชาชนของท่านอ้นก็คือ 85 ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ท่านชายน่าจะโพสต์ก่อนหน้านี้นะคะ หนูจะได้ทุ่มสุดตัวค่ะ งวดหน้าขอตามอีกนะคะ ดีใจค่ะ ฉลองบัตรประชาชนนะคะ